คือเราตกลงกันแล้วตอนที่เราเราเราวางแผนกันที่จะหนีอ่ะ ที่แรกเลยที่เราจะไปคือบ้านกรุณาเพราะบ้านกรุณาตอนนั้นอ่ะแตกแล้ว คือแท็กซี่เลยข้างหลังอัดห้าเลยนะแท็กซี่เขาเปิดข่าวฟัง
อืม
ที่ว่ามีบ้านกรุณาสถานพินิจบ้านกรุณาแตกอ่ะแล้วเขาก็ขับแท็กซี่เขาก็มองเราเราก็นั่งเอาขาขึ้นมานะมังกรมันก็พันขาใช่ไหมตัวมันก็แบบเนี้ยเขาก็มองเราเขาเขาขับตัวลายทุกคน
อืม
ความในใจ รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแสดงถึงผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด แขกรับเชิญทุกคนล้วนสำนึกผิดและตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และจะไม่กลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้ง แขกรับเชิญไม่ใช่ฮีโร่ แต่เป็นครูชีวิตที่จะไม่ให้เยาวชนของชาติต้องผิดพลาดเหมือนพวกเขา
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ดสี่ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube รวมหัวทีวีนะครับ และวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญที่ทุกคนเฝ้ารอติดตาม อี พี ต่อไปของเขานะครับ ขอต้อนรับคุณหนูโอรสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีบางคนก็เรียกคุณหนูว่าอาจารย์หนูทำไมอะ
อาจารย์หนู เป็นอาจารย์สักด้วยแล้วคนเขาก็นับถือเราด้วยเขาเลยเรียกอาจารย์
สักเก่ง
สักสักได้สักได้
ลงน้าได้ไหม
ลงนะน้าไหน
นั่นน้าดากทองน้าดอทอง
น้านั้นลงไม่ได้นะมีมีแต่ลงนะยะนาคาได้อยู่แต่ณณณณนั้นลงไม่ได้
ลง ทำไมอะ ลงไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มันมันมั่วซั่วตัวเหลงผมดูแล้วมันไม่ใช่
ทำได้ แลบลิ้นหน่อยสิ
มันไม่
แลบลิ้นให้ดูหน่อยสิเผื่อเผื่อยังไม่เผื่อคุณหนูยังไม่รู้ความสามารถของตัวเอง
ไม่ได้ มันมันไม่ <laughs> ลิ้นสั้น
แลบลิ้นให้แลบลิ้นให้ดูหน่อยสิ
ลิ้นลิ้นสั้นลิ้นไม่ยาว
<laughs> แต่ว่าได้ข่าวว่าเคย เคยมีเพื่อนเคยลง
เพื่อนเพื่อนน้องน้องน้อง
ลงเคย
น้องเป็นเป็นช่างสัก
รุ่นน้องของคุณหนูเนี่ยเคยสักให้อาจารย์แมนด้วย
ใช่ ใช่ใช่
สักอะไรสักหน้าให้หรอ
ไอ้เนี่ยกราฟิกตรงหน้าเนี่ย
โอ
ใช่ช่างโจ๊กช่างโจ๊ก
้ อ๋อ
ช่างโจ๊กสักให้
แล้วถามจริงถ้าวันนี้อาจารย์แมนเนี่ยเขาเดินมาหาคุณหนูแล้วบอกว่า ชื่นชมในฝีมือการสักของคุณหนูเนี่ยอยากให้สักให้เนี่ยจะสักให้ทำไม
สักไหนเข็มไหนก่อน เอาเข็มไหนเอาเอาเข็มอาจารย์หรือเอาเข็มเครื่อง
ถ้าเข็มอาจารย์นะ
เก็บอาจารย์ก็ต้องเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
ทำไมเขาจะลงเดี๋ยวเขาจะสักให้คุณหนูแทนนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
จะมาลงนะดากทองไม่ได้นะอาจารย์แมนนะ
ยืนหยวนไม่ได้หรอ
คนคนละสายคนละสาย
คนละสายกันหรอ
คนละสายกันคนละสายกัน
อ่ะเรามาเข้าเรื่อง อี พี ที่แล้ว อี พี ที่แล้วคุณหนูบอกว่าตอนนั้นเนี่ยทาง พี เค พระโขนงเนี่ยกำลังจะเตรียมตัวเพื่อที่จะ
แหก
แหกบ้านกรุณา
แหกบ้านกรุณา
ไหนเล่าให้ฟังสิ
วันที่สิบแปดมีนานะวันนั้นอ่ะสิบแปดมีนาเขาก็รวมกัน ตอนแรกจะไปเล่นบอลจะจะไปดูบอลไม่ได้ไปเล่นบอลผมก็ลงชื่อไปผมอยู่มุ้ยตายไหมก็ลงชื่อไปดูบอล บ้านกรุณาเขาออกมาก่อนแล้วพวกไอ้ได่เขาก็หนีก่อนแล้วก็โดนจับได้พอจับได้ปุ๊บ พี เค กับไอ้ตีเขาก็เลยคิดกันว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วตอนนั้นคือว่าต้องหนีแล้ว มันก็เลยไปประกาศ
อืม
ข้างหน้าสถานที่นี้มันจะมีป้อมแล้วมีมีไมค์ประกาศตัวที่ว่าประกาศเยี่ยมญาติอ่ะ ก็ไปประกาศให้รวมเด็กทุกคนเลยทุกหอเลยให้มารวมตัวกันที่สนามฟุตบอล
อืมอืม
เพื่อที่จะเก็บขยะอะไรของพวกเขาอ่ะ เด็กมันก็มากันมันก็เลยถามว่าใครจะไปมั่ง ตอนแรกก็ไม่มีหรอกพีเคเล่าให้ฟังนะว่าไม่มีหรอกแล้วพีเคก็เลยเอาเหล็กออกมาจากใต้โรงยิมอ่ะ ที่ผมอยู่กันเนี่ยใต้โรงยิมเหล็กเยอะมากเลยของพีเคเอาออกมาแจก ออกมาแจกทีนี้ก็เลยแบบว่าเด็กมันก็เลยไปเลย
อืม
ไปกันหมดทุบกำแพง เผา ไปเผานี่เลยนะห้องสมุด
ทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดเกิดขึ้นอืม
ใช่จลาจลเลยจลาจลเลยเขาเลยเอาตำรวจมาตำรวจมาตำรวจปราบจลาจลมาเอาอะไรมายิงแก๊สน้ำตาด้วยอะไรด้วย
อืมอืม
ก็สักพักใหญ่อ่ะผมก็ดูข่าวอยู่มุ้ยตา ไปดูข่าวเขาให้รวมไปหมดเลยนะมุ้ยตาให้ไปรวมอยู่ใต้ใต้หอหมดเลยนะผมก็ไปดูข่าวเปิดข่าวดูเอานี่มันน้องผมนี่ ผมเอา ผมก็ถ่ายมาดไปเปล่า มีน้องกูด้วย มาบอกไปดิโทษ
ไปไหนอ่ะ
หนี มาบอกโทษเจ็ดปีหกอ่ะอยู่ทำไมอ่ะเพื่อน
เฮ้ย
บอกเออไปเดี๋ยวเราไปถามก่อนใครไปมั่งเราก็ไปเดินถามถามว่าใครจะไปมั่งได้อยู่ประมาณร้อยกว่าคน
จะบอกว่าคุณหนูเตรียมวางแผนจะแหกบ้านมุทิตา
ผมก็จะไปด้วยเหมือนกัน
โอ้แรงมากแล้วไงต่อ
ไปด้วยเหมือนกันเราก็เลยผมก็เลยถามไอ้เล็กอีกไอ้เล็กไก่ฟ้าเนี่ยไปเปล่าเขาบอกมึงไม่กูไม่ไปหรอกมึงไปกันเถอะ
อืม ในไก่ฟ้าที่บอกว่าครับบ้าน ที่เป็นคนคาน้
โอ ไอ้เนี่ยที่คานมาแอบหลังผมเนี่ยมองไปกันเถอะ
โอ้ มันไม่ได้เรื่องเลยคนเนี้ย
โอ้โหไม่เอาเลยเลยไม่เอาเลยเลยมีมาดอย่างเดียว
อืม อืม
ไม่เอาเลยเลยไปกันเถอะ
อืม
เออไม่ไปใช่ป่ะเออไม่ไปมึงไปกันเถอะเออไม่เป็นไรมาด้วยกันนะเนี่ย
อืม
โดนไอ้มาโดนมันหอก็ไม่เอา
อืม
เออเนี่ยจะหนีก็ไม่เอาคือไม่เอาเลยเลย
อืม
กลัวทุกอย่าง
เขาปล่อยวางไง
โอ้โหวางวางเร็วไป
<laughs>
<laughs> วางเร็วไปย้ายมาไม่กี่วันวางแล้วเหรอเราก็ปะมาดเราไปหาเด็ก ที่ว่าจะไปกับเราเราก็เดินหาไปหาไอ้ก๊อฟ ก๊อฟแถวบ้านไอ้ก๊อฟไก่เคแถวบ้านให้มันไปหาเด็กมันให้แล้วก็มีไอ้บอลเดินมาบอกจานผมไปด้วย บอกไปเด้รวมเด็กได้เท่าไหร่บอกร้อยฝ่าเนี่ยนั่งนี้ทั้งนั้นเลยหูมันนั่งเป็นแถวเลยนะ ส่วนมากจะเป็นคนใหม่นะมุทิตามุทิตาจะเป็นคนใหม่พวกรอบแรกอะไรอย่างเงี้ยสารสมุทรปราการอ่ะ เราก็เอ้ยเยอะเยอะน่าน่าสนใจน่าไปไปได้เยอะแล้วบอกเดี๋ยวรอบอกก๊อฟมีเหล็กไหม ก็เอาเหล็กมาให้สองอันไอ้มาดอันนึงของมาดจะเป็นเหล็กประมาณขนาดนี้
อืม
เป็นเหล็กฟันเหมือนมีดอ่ะ ของผมก็ตัวประมาณขนาดนี้แต่เป็นเหล็กแทง ผมก็เอาเหล็กแทงมาเหล็กฟันผมไม่เอาผมเอาเหล็กแทงมาผมเหน็บเลยปึ๊บ เขาบอกไปตอนไหนแล้วก็มีเด็กในบ้านมันอยู่โรงครัวใช่ไหมมันอยู่โรงครัวมันก็เดินเดินมาบอกพี่ เดี๋ยวรอประตูเปิดตอนเที่ยงเพราะว่าต้องเปิดประตูอ่ะเพราะโรงครัวมันอยู่ข้างนอก ต้องเปิดประตูเข้ามาอีกทีหนึ่ง เราถึงจะออกไปได้
อืม
บอกได้ เดี๋ยวตอนเที่ยงเดี๋ยวรอเอาข้าวข้าวแกงเข้าแล้วเราค่อยไปตอนนั้นผมก็ไปนั่งอยู่ใต้หอ
เลิก อืมเลิกดีคือตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
ต้องถามนอกรอบนิดนึงก่อนว่าทำไมเวลาเราจะแหกเนี่ยทำไมจะต้องเตรียมให้มีคนไปกับเราเยอะๆทำไมอ่ะเพราะอะไร
คน
ไปสองคนไม่ได้เราไปกับมา
ไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่าต้องไปเยอะไปเยอะเนี่ยตัวเลือกที่ว่าจะโดนจับอ่ะมันเยอะ
อ๋อเวลาเจ้าหน้าที่เขาจะอ๋อจับคนนู้นจับคนนี้จับคนนี้อ๋อยิ่งเยอะยิ่งดีไว้ง่าย
ใช่กว่าจะยิ่งเยอะยิ่งดีมันจะได้วุ่นวาย
อืมอืม
มันจะได้ไม่ต้องถึงตัวเราเร็วถ้าเราไปกันสองคนสามคนเงี้ย
อ๋อ
ก็มีแค่สองคนสามคนเจ้าหน้าที่ก็จะลุมได้
ลุมเราอืม
ลุมเราสองสามคนเนี้ยที่เราหนีออกไปมันมันง่ายกว่าแต่ถ้าเราไปกันเยอะ
อืม อืม
โอกาสเสี่ยงที่เราจะโดนจับก่อนอ่ะมันน้อย
อืมให้เจ้าหน้าที่จับคนอื่นไปก่อน
แต่คนอื่นไปก่อนใช่
เออเออคนอื่นซวยก่อน
สวยก่อน
เราเราขอซวยทีหลังเออ
ใช่มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืมอืม
เราก็เลยไปนั่งรอใต้ถุนหอใต้ถุนหอก็นั่งดูทีวีนั่งรอแล้วก็เหน็บเหล็กบ่อยมาก มึงไปตอนไหนมึงสะกิดกูด้วยนะ
อืม
มาบอกรู้เรื่องเราก็นั่งนี้ไอ้มาดนั่งฝั่งนี้แล้วตรงนี้จะเป็นสนามหญ้าแล้วก็จะเป็นประตูที่ว่าเขาจะต้องเปิดเอาข้าวเข้ามา
อืม อืม
ปึ๊บเราก็นั่งเผลอนะเผลออยู่อ่ะไอ้มาดเขาลุกวิ่งเลยนะเรายังไม่เห็นเลยนะ
อืมอ้าวลุกไปแล้ว
ลุกไปแล้ววิ่งออกไปเลย
ออกจากประตูออกนอกประตูไปแล้ว
ใช่ประตูมันเปิดแล้ว
อ้าวทำไมไม่สะกิดอ่ะ
มันไม่สะกิดเราเนี่ยมันไม่สะกิดมันไปเลยพอมันเห็นปุ๊บมันไปเลย
เออ
มันไปเลยแล้วเราก็นั่งอ่ะ มันวิ่งจะข้ามข้ามไอ้นี่แล้วนะสนามแล้วนะ
อืม
จะข้ามสนามแล้วเราหันมาทีพอดีอ่ะปุ๊บเอาไอ้มาดไปแล้วเราก็ลุกดิลุกตามเลยเราวิ่งตัดสนามเลยตามเลยแล้วมีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็ยืนฝังประตูอยู่เราชักเหล็กเลย
อืม
เราชักเหล็กเรากะแทงแน่นอนคือถ้าเขามาฝังคือเราแทงเลยเราต้องไปแล้ววันนั้นอ่ะอยู่ไม่ได้ เราก็ชักเหล็กเลยเขาก็โดดออก
อืมเจ้าหน้าที่เอาตัวรอดก่อนอืมอืม
เอาตัวรอดก่อนเขาก็โดดออกและไอ้เด็กที่ว่ามันถือถือไอ้เนี่ยหม้อข้าวยกหม้อข้าวมา ปุ๊บเนี่ยจังหวะมันเอามือมาเนี่ยเหวี่ยงมามาโดนท้องเราอ่ะผมกิ้งเลยนะ
อ้าว
ด้วยฟาร์มที่เราวิ่งมาเร็วๆอ่ะแล้วมันก็เหมือนหวดเราเข้าตรงเนี้ย ผม
เอาแล้วหม้อข้าวมาหัวเราทำไมอ่ะ
มันก็ไม่รู้ว่าเป็นเรา
โอ
มือมั้นมาพอดีไง
เออ
ปึ้มเราก็วิ่งมาเราโดนปึ้งเรากิ้งเลย
เออ
แล้วมันจะเป็นศาลาเยี่ยมญาติพอวิ่งออกมามันต้องวิ่งซิกแซกทีหนึ่ง
อืม
อ่ามันจะเป็นศาลาอยู่ตรงกลางแบบเนี้ยเราต้องวิ่งวิ่งมาอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้แล้วถึงจะออกประตูใหญ่ได้ใช่ เราก็กิ้งอยู่เนี้ยแต่เหล็กเรายังอยู่ในมือนะ พอเรากิ้งกิ้งเราเราลุกมาเราวิ่งต่อประตูประตูข้างนอกมันเปิดอยู่แล้ว เหมือนเหมือนมันมีสองประตู ประตูที่จะยกยกเอาข้าวเข้าประตูหนึ่งแล้วก็ประตูข้างนอกเลยประตูหนึ่งเขาเปิดไว้
อืม
เขาไม่ปิด
อาซ่ารอเราอยู่เออ
อ่าเขาเปิดไว้เขาไม่ปิด
อืม
ประสบเหตุเราด้วยโชคเราด้วยที่ว่าประตูนี้มันไม่ปิดถ้าประตูนี้ปิดเราก็ไปไม่ได้
อืม
แล้วก็ออกไปแล้วมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ข้างนอกอยู่ประมาณ สามสี่ คน น่าจะกินเบียร์กันอยู่
อืม
เพราะเราวิ่งออกไปไอ้มาดออกไปก่อน แล้วเราออกมาคนที่สองที่เหลือมันก็ตามมา
อืม
ที่เหลือมันก็ตามมาปุ๊บแล้วก็มีแจ็คสอปอคนหนึ่งที่ตามมาด้วยเพิ่งเข้ามาใหม่แต่ก็มาด้วย แต่มาไม่เยอะนะร้อยฝ่านี่มาไม่ถึงสิบคนนะ ที่มาไม่ถึงสิบคนนะ
อ้าวก็ได้ตกปากรับคำว่าจะออกไปด้วยร้อยกว่าทำไมทำไมใจสอดเหลือแค่สิบกว่าคนเอง
พอถึงเวลามันไม่กล้าพอถึงเวลามันไม่กล้า
อืม เข้าใจเข้าใจบางทีแบบว่ามันความกลัวมันเข้ามากระทันหัน
กระทันหันแต่ตอนนั้นน่ะคิดถึงบ้านเนี่ยอยากกลับบ้านกันทั้งหมดเลยเพราะว่าเป็นคนใหม่เพิ่งเข้ามามันก็อยากกลับบ้านไปด้วยไปด้วยพอถึงเวลาปุ๊บมันไม่ไป
อืม อืม อ่าสิบกว่าคนตามเข้ามาแล้วอย่างจากนั้น
เราก็ออกไปเลยปุ๊บคือเราตกลงกันแล้วตอนที่เราเราเราวางแผนกันที่จะหนีอ่ะ ที่แรกเลยที่เราจะไปคือบ้านกรุณาเพราะว่าบ้านกรุณากับบ้านมุทิตาเนี่ยมันห่างกันก็แค่เอาตีประมาณสักโลเดียว
โลเดียวก็ประมาณห้านาที
ใช่ประมาณโลนึงเนี่ยมันไม่ไกลกันนะไม่ไกลกันเราก็ตกลงกันแล้วบ้านที่เราจะต้องไปคือบ้านกรุณาไปรวมเนี้ยเพราะบ้านกรุณาตอนนั้นอ่ะแตกแล้ว
อืมอืมอืม
มันแตกแล้วแล้วเขาปล่อยกลับบ้านห้าวัน เราก็ไม่รู้ว่าเขาปล่อยกลับบ้านห้าวันแต่ที่เราไปคือเราต้องการที่จะไปหาน้องเราเพราะเราเห็นน้องเราอ่ะในในในข่าว เราก็เป็นห่วง
เป็นห่วงน้อง
ใช่มันถือเลขยาวๆอ่ะแล้วก็เดินไล่กับตำรวจอ่ะเราก็กลัวว่ามันจะไปโดนตำรวจเขาทำอะไรเราก็ต้องออกไปหามันใช่ไหม
อืม ห่วงเมียว่าง่าย
ห่วงน้องไม่ใช่เมีย
เออห่วงน้องห่วงน้องเอาผู้ผิดผู้ผิดผู้ผิดตบปากฉันก่อนตบปากฉันสามทีห่วง
ตบให้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องจะมาตบให้เลยล่ะห่วงน้องเอาจะไปหาน้อง
ห่วงน้องห่วงน้องห่วงน้องเราจะไปหาน้องเพราะว่าเราออกไปปึ้งเราก็วิ่งพยายามไอ้วิ่งไอ้มาดเนี่ยมันออกไปก่อนมันวิ่งอยู่ข้างหน้า
เออ อืม
แล้วแจ็คอะตามเรามาแจ็คก็วนมาวิ่งคู่กับเรา แล้วบอกซุนไปไหนสิบหกไร่เพื่อนเราก็ไปเลยวิ่ง
เออ อืมอืม
บอกแจ็คไปเร็วไอ้มาดอยู่ข้างหน้าเราก็วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อที่จะให้ทันไอ้มาด
อืม
พอเราทันไอ้มาดปุ๊บ
อืม
ไอ้มาดเลี้ยวฝามันจะเป็นหมู่บ้าน มันเลี้ยวไปอ่ะ
เดี๋ยวไปไหน
มันเลี้ยวไปในหมู่บ้าน
เดี๋ยวไปหมู่บ้าน
ใช่ผมก็ไม่รู้มันเลี้ยวไปทำไม
เอาแต่ตกลงกันแล้วว่าจะไปบ้านกรุณานี่
ใช่บ้านกูน้ำอยู่ข้างหน้า
อยู่ตำหน้ามัน
แต่นี้มันเลี้ยวฝา
เอาแล้วคุณหนูยังไง
ผมก็ไปตามไหวมากวิ่งไปไหนมานี่ผมก็ไม่หยุดวิ่งนะแล้วผมก็ไม่วิ่งตามมันนะเพราะว่าแผนผมคือที่นู่น
เออ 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 ไปหาน้อง
ไปหาน้องและตรงนั้นน่ะคนมันเยอะ อัตราเสี่ยงมันน้อยมากเลยที่จะโดนจับอีกเพราะเราออกมาไม่น้อยอ้อยออกออกมาน้อยเราออกมาไม่ถึงร้อยแล้ว
อ๋อ อืม
เพราะว่าผมหันไปเนี่ยมันเห็นว่าผมเห็นว่ามีคนน่ะโดนเจ้าหน้าที่จับอยู่
อ๋อ
คือวิ่งล้มวิ่งล้มมันคนใหม่มันก็ไม่มีแรงใช่ไหม
อืม
มันม้าตายอ่ะมันก็หมดแรง
สิบกว่าคนเจอเจ้าหน้าที่จับไปก็เหลือไม่กี่คน
ใช่เหลือผมสามคน
อืม
มีผมไอ้มาด
แล้วก็แจ็ค
แล้วก็แจ็คแจ็คสอปอผมวิ่งพอยมาดเลี้ยวเข้าไปผมก็ปล่อยมันเลย
อืมแล้วจะมึงแล้วกัน
แล้วถ้ามึงจะไปไหนก็เรื่องของมึงกูไม่ไป
อืม อืม
ผมก็วิ่งคู่กับแจ็คผมก็วิ่งไปถึงบ้านกรุณานะผมก็ไปเจอเจ้าหน้าที่ พี่อับพี่อับถามไอ้หนูมาไหม
อืม
ผมอยู่ไม่ได้พี่ผมขอกลับบ้านแล้วผมก็โยนเหล็กทิ้ง
อืมโยนเหล็กทิ้งเพื่อจะบอกว่าเหมือนกับเราจะไม่ทำร้ายเขาป่ะ
ไม่ทำผมโยนเหล็กทิ้งเร็วพี่ผมขอกลับบ้าน
เออ อืมอืม
บอกเรื่องมึงเขาก็รู้ว่าผมอยู่มุยตา
อืม
ผมออกมาจากมุยตาเขารู้เนี่ยเขาก็ไม่ยุ่งกับผมนะเออผมโยนเหล็กทิ้งผมขอกลับบ้านพี่ผมก็เดินเข้าไป ปุ๊บผมไปเจอเพื่อนผมไอ้ดอนไอ้ดอนนี่ก็สอปอเจอเด็กสอปอห้าคน มันก็ดึงดึงแขนผมเลยนะผมเดินเข้าไปอ่ะกับแจ็คอ่ะ ผมเดินเข้าไปไอ้ดอนดึงผมเลยบอกมึงจะไปไหนบอกกูไปหาน้องกู บอกน้องมึงกลับบ้านไปแล้ว บอกมึงพูดจริงไหมเนี่ย บอกจริงกลับบ้านไปแล้วกลับไปก่อนกูอีกกูออกมาเนี่ยชุดสุดท้ายแล้ว แล้วมึงจะไปไหน ไอ้ดอนผมถ่ายไอ้ดอนมึงจะไปไหนบอกกูไม่รู้เดี๋ยวไปกับกู เราก็เรียกเลยเดินเลย เรียกไอ้พวกไอ้ดอนมาเลยห้าคนแล้วก็แจ็ครวมผมสองคนเป็นเจ็ด ผมก็แจ็คก็เดินตรงกลาง ให้พวกนั้นเดินล้อม เดินล้อมแล้วก็เดินข้างถนน แล้วก็เดินเดินเดินไปถึงสี่แยกบางนา ไปถึงสี่แยกบางนาเดินไปเรื่อย เดิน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 ปุ๊บผมไปเจอตำรวจจอดรถอยู่ข้างหน้าตรงนั้นยังมีป้ายรถเมล์ไหม ผมบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยตำรวจแม่งอยู่ข้างหน้าเว้ยเอาไงดีวะ เรียกรถตรงนี้ดีกว่าแล้วจะไปไหนบอกเดี๋ยวไปกับกูเนี่ย
เออ เออตอนนั้นวางวางแผนว่าจะไปไหน
ไปวัดหงส์
ไปทำไมวัดหงส์
ก็เป็นบ้านบ้านปาบ้านแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบอยู่นั่นไอ้ปาอยู่นั่นใครใครก็อยู่นั่นหมด
อ๋อ อืม อืม
ใช่เพื่อนเราอยู่ที่นั่นหมดเดี๋ยวไปวัดหงส์ไปกับกูเนี่ยไปวัดหงส์แล้วก็เรียกแท็กซี่ แจ็คบอกว่า หนูเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนแล้วกัน ผมไม่ไปนะเพราะว่าแจ็คอะคนละทางกันเขาอยู่สปเขาก็ไปทางสป
สุดสุดประการ
ใช่ไปทางเข้าบางพีเลยใช่ไหมมันสี่แยกบางนาใช่ไหมล่ะปึ๊บโอเคแจ็คเจอกัน
อืมอืมอืม อืมบ๊ายบาย
โอ้ย bye bye ไปเจอกันแป๊บเดียวแจ็คไปเกม
เอ้า
<laughs> แจ็คนั่งมอไซค์ไปแจ็คเกม
เจอจะกลับได้
ไปโดนจับ
ก็ต้องกลับบ้านมุนิตาสิ
จับหมูนิตา
โอ้ยสวยจริง
ซวยแจ็คซวย
โอ้ถ้าอยู่กับคุณหนูก็ไม่โดนแล้ว
ไม่โดนเพราะเราขึ้นแท็กซี่
เออ แล้วมันมันไปยังไง
คือแท็กซี่เลยข้างหลังอัดห้าเลยนะ
เราขึ้นแท็กซี่แต่ไอ้แจ็คไปมันไปยังไง
มอไซค์นั่งมอไซค์ไป
เอานั่งวินไป
ก็ก็แยกทางใช่
โอ้
นั่งมอไซค์วินไป
มอเตอร์ไซค์มันก็โดนตำรวจจับง่ายกว่านี่อืม
ใช่นั่งมอไซค์ไป
เรานั่งแท็กซี่ไปเออ
เราก็ขึ้นแท็กซี่เลยเรานั่งหน้า
อืม อืม
การหนีนี่มันเหนื่อยมากเลยนะ
เอาเล่าซิทำไม
มันเหนื่อยนะเราหนีออกมาแค่นี้กิโลเดียวอ่ะแค่นี้ใกล้ๆเนี่ยเราวิ่งมาแค่นี้มันไม่น่าจะเหนื่อยกับแบบ มันเหนื่อยผมก็นั่งแท็กซี่อ่ะผมเหนื่อยข้างหลังนั่งห้าคนเนี่ยผมก็นั่งแบบไม่เหนื่อยจริงเหนื่อยแท็กซี่เขาเปิดข่าวฟัง
อืม
ที่ว่ามีบ้านกรุณาสถานพินิจบ้านกรุณาแตกอ่ะสิบแปดมีนาสี่สามเนี่ยแล้วเขาก็ขับแท็กซี่เขาก็มองเราเราก็นั่งเอาขาขึ้นมานะมังกรมันก็พันขาใช่ไหมตัวมันก็แบบเนี้ยเขาก็มองเราเขาเขาขับ
อืม อืมถ้าพี่เป็นแท็กซี่ใช่แล้วล่ะใช่แล้วยังไงก็ใช่
แล้ว แล้วข้างหลังก็ตัวลายๆทั้งนั้นเลย
อืมมันใช่แหละ
ตัวลายหมดตัวลายทุกคน
แท็กซี่ตอนนั้นก็คงคิดในใจว่ากูจะทำยังไงดีนะมันจะทำไงกูเปล่าอย่างนี้เนี่ยตอนนั้นแท็กซี่คงตื่นเต้นอยู่เอาไงแล้วไงต่อ
มันก็กลัวนะแท็กซี่นะเราก็บอกพี่ไปบางกอกบางกอกใหญ่
อืม อืม
ไปวัดหงส์บางกอกใหญ่ แต่ว่าไม่ต้องขึ้นทางด่วนนะ ขึ้นทางด่วนเนี่ยไม่ได้ไปข้างล่างพี่ เขาก็โอเคเพราะเราขึ้นทางด่วนไม่ได้ถ้าเราขึ้นทางด่วนมีอะไรมามันปิดกล่องแล้วนะ
โอ้ใช่เพราะมันทางออกไม่ได้ทางด่วนเออเออ
มันไปไหนไม่ได้ ใช่ไหมจะ
นี่ฉลาดนะเนี่ย
กระโดดไม่ได้กระโดดไปเดี๋ยวขาก็หักรถชนข้างล่างชนเราตายอีก
เพราะฉะนั้นเวลาหนีตำรวจห้ามขึ้นทางด่วน
ห้ามขึ้นทางด่วนเรียบร้อยหมดแกขึ้นทางด่วน
อืมอืม
ปิดทางลงก็จบแล้วใช่ไหม
เออใช่
ทางด่วนขึ้นห้ามขึ้นเลยนะมันไม่มีทางหนีเราก็ไปเลยพอไปถึงปุ๊บเขาบอกพี่เท่าไหร่ตอนนั้นค่ารถมันประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบบาทนะจากบางนามาบางกอกใหญ่นะร้อยสี่สิบบอกพี่รอแป๊บนึงบอกให้เข้าบ้าน ให้แท็กซี่รออยู่หน้าตอกแป๊บนึง
อืม
เราก็เดินเข้าไปในบ้าน ไปเจอไอ้ปลาบ่อยปลาเจอแม่เจี๊ยบนะ ขอตังค่าค่ารถหน่อย เท่าไหร่บอกร้อยสี่สิบเดินออกไปจ่ายให้กูด้วยแท็กซี่จอดอยู่ข้างนอก
อืม
มันก็เดินออกไปจ่าย แป๊บเดียวผมก็อยู่ข้างบนกัน พวกพวกดอยอยู่ข้างบนผมอยู่ข้างล่างเป็นเป็นสองชั้นใช่ไหมผมอยู่ข้างล่างแป๊บเดียว
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้ไอ้จิ๊บเมียเมียเก่าไอ้ปลาเขาเขาเข้ามาเขาบอกไอ้หนูตำรวจมาเต็มบ้านเลย บอกเฮ้ยมัน
หุ้ยตำรวจไวแท้เลย
แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองตำรวจมาเต็มบ้านเลยเนี่ยอยู่ข้างนอกอ่ะบอกเฮ้ย
เออ
มึงไปบอกมันเลยนะกูกูปล่อยกลับบ้านห้าวันกูไม่ได้หนีออกมานะมึงบอกตำรวจเลยแต่ตัวผมมาเข้าไปแอบอยู่ตู้เสื้อผ้า
อืม อุ้ย
พอเราหนีมาคนเดียว
ใช่
ไอ้ห้าคนนะมันเขาปล่อยกลับบ้านห้าห้าคนเลย
พวกห้าคนนั้นมันอยู่บ้านกรุณาเขาเขาเขาปล่อยแล้วห้าห้าวันใช่
มันอยู่ใช่ ห้าวันแต่ของเราหนีออกมา
ใช่เราไม่เกี่ยวนี่มุทิตาเขาไม่ได้ปล่อยห้าวันนี่
มุ้ย ไม่ได้ปล่อย
เราก็ไปซุกตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ไปแอบอยู่ตู้เสื้อผ้า
อืมตอนนั้นคิดยังไงถึงไปอยู่ตู้เสื้อผ้า
มันไม่มีทางไป
โอ้
มันไม่มีทางไปจะออกเพราะมันเข้าได้ทางเดียวออกก็ไม่ได้ จะไปข้างหลังก็ไปไม่ได้มันไม่มีทางไปมันทางมันตันหมดแล้ว
โอ้ เพราะฉะนั้นตู้เสื้อผ้าคือ safe zone ของเรา
safe zone ตอนนั้น safe zone คือเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วตอนนั้น
ที่สุด ไปบอกให้จิ๊บไปบอกตำรวจแล้วไง
ไปบอกตำรวจว่ามึงบอกตำรวจเลยว่ากลัวกลับบ้านห้าวัน
อืม
กูไม่ได้หนีออกมาบอกมึงเอาจริงนะไอ้หนูนะมึงพูดจริงนะพูดจริง
อุ้ยจริงๆเนี่ยคำพูดนี่มันคือหลอกตำรวจนะ
หลอกหลอกจิ๊บด้วยหลอกหลอกหมดเลย
หลอกหลอกหลอกเพื่อนด้วย หลอกหมดเลยเออ
หลอกหมดเลยหลอกหมดเลยจนมันเดินออกมาบอกตำรวจแล้วตำรวจก็ไป
เออ เออตำรวจก็ตำรวจก็เชื่อเนาะ
เขาเขาเขา เชื่อเชื่อ
ว่าตำรวจไม่รู้นี่ว่าคุณหนูอยู่บ้านมุทิตานี่เขาแค่อยู่บ้านกรุณาเออตำรวจจะไปรู้รายละเอียดได้ยังไงถูกป่ะ
ไม่รู้ ใช่ เฮ้ย ตำรวจไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
อืมอืม
ผมว่าน่าจะเป็นแท็กซี่อ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าสอนอบางกอกใหญ่เนี่ยมันอยู่หน้าปากซอย พอเราเข้ามาเราก็ต้องผ่านสอนอ สอนออยู่หน้าปากซอยเราก็เข้าผ่านสอนอไปเราก็อยู่ตรงนี้เอง
โอ้เพราะเพราะฉะนั้นแท็กซี่ก็ทำตัวเป็นพลเมืองดีระหว่างที่กำลังรอค่าโดยสาร
ใกล้ๆกัน อืม แต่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 ว่าแถวแถวบ้านนี้เขาเรียกว่าเสือก
พี่คิดว่าเขาน่าจะเป็นพลเมืองดีนะระหว่างรอค่าโดยสารก็เดินไปบอกตำรวจเขานิดนึงว่าเมื่อกี้มีเกิดอะไรขึ้นใครอยู่บนรถ
อยู่บนรถไปเจอไอ้พวกเด็กๆตัวลายเต็มเลยมันหนีออกมาเนี่ยมันต้องเขาต้องพูดแบบนี้นะ
ใช่
ไปตรวจสอบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะพูดอย่างเงี้ยตำรวจก็เลยต้องมา
อืม อืม อืมจะเป็น
ไม่มาไม่ได้
ใช่
แต่มาแล้วก็กลับ
อืม
เพราะไม่มีอะไร
เราก็อยู่ในตู้เสื้อผ้าไปแต่แล้วแล้วตอนนั้นไอ้ห้าปออ่ะ
เราก็อยู่ที่เสื้อผ้า
ห้าคนอ่ะที่มาด้วยกันอยู่ข้างบนมันก็สบายใจสิ
ห้าปอ ห้าคนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนใช่มันไม่เกี่ยวเพราะมายังไงมันก็ไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยว หลังหลังจากอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วพอตำรวจไปไง
ตำรวจไปแล้วก็ออก
ออกมา
ออกเขาเลยถามกูถามมึงจริงเลยมึงหนีออกมาปะเนี่ย บอกหนีออกมา
อ้าว
บอกหนีออกมามุยตาแต่พวกนี้ปล่อยกลับบ้านมา
เริ่มสารภาพกับเพื่อน
ใช่แล้วจะทำไงต่อบอกไม่รู้เราก็เปิดข่าวดูเปิดข่าวดูข่าวนั้นว่อนเลยนะข่าวบ้านแตกนี่นะ แล้วไอ้บ้านแรกที่โดนย้ายวัยหนุ่มเลยก็คือบ้านมุทิตา มันจะมีพวก ขาใหญ่อยู่เหมือนกันเป็นพวก เอโอรสไออัดไอลินอะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ยโดนย้ายหมด ไอเล็ก ไก่ฟ้าก็คือโดนย้ายไปวัยหนุ่มหมดเลย
โอ้เล็กไก่ฟ้าที่บอกว่าจะขออยู่เฝ้าที่บ้านมุนิตา
ขออยู่เฝ้าไม่ขอไปไหน
<laughs> ไม่ขอไปไหนสุดท้ายไปก่อนเลย
ไปก่อนเลยวัยหนุ่ม
แม้ว่าจะอยู่ในบ้านแล้วไม่ได้ก่อเรื่องเขาก็จับย้ายเหมือนกัน
จับย้ายเหมือนกัน
เพราะว่าเหตุผลคือ
เพราะว่าเหตุผลคือผมกับไอ้ม่านหนีออกมา
อ๋อเพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่าอ๋อสองคนนี้เดี๋ยวไปเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันป้องกันไอ้ตัวแสบๆที่อยู่บ้านย้ายไปวัยหนุ่มเลย
ไม่ ย้ายวัยหนุ่มเลย
อืม
ไม่ต้องให้เกิดซ้ำมาอีกว่าไอ้พวกนี้ต้องมาระแวงพวกนี้หนีเพราะว่า ก่อนก่อนหน้าที่ผมจะหนีอ่ะ ไอ้ลินน่ะเดินมาบอกผม บอกหนูเนี่ยเขาให้พวกผมมาจับตาดูพวกแก พวกจับตาดูทำไมเขาบอกกลัวพวกแกหนี เขาบอกเหรอก็ก็ดูดิอยากจะดูก็ดูดิเนี่ยก็นั่งอยู่กลางหอเนี่ยมันเป็นข้างล่างไหมใต้อยู่ข้างบนนี่เป็นหอเราก็นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย ข้างใต้หอเนี่ยก็ดูก็ดูดิ
แสดงว่าเจ้าหน้าที่นี่เขามี sixth sense เนอะ
เขามี เขามีเขารู้ว่าเราไปแน่เพราะเราเราเขารู้แล้วว่าเราอ่ะ
อืม
ไม่อยากที่จะอยู่มุทิตา ตั้งแต่เรามาแรกๆเลย
อืม
เราไม่เต็มใจมา
นึกออก ใช่หลังจากนั้นที่เราดูข่าวแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณหนูตัดสินใจทำไงต่อ
ทำไงต่ออย่างนี้ทำไงต่อเอาไงวะเนี่ยอยู่ไม่ได้ไอ้ปาก็กับแม่เจี๊ยบก็บอกไอ้หนูเดี๋ยวมึงไปอยู่วัดดาว ไปอยู่วัดดาวก่อนเดี๋ยวมึงไปหาสุวิทย์กับไอ้บางพุทธเนตรตอนนั้นไอ้บางพุทธเนตรกับสุวิทย์อยู่วัดดาวคือไอ้บางอะได้ น้องสาวไอ้วิทย์เป็นเมีย อ่าก็เลยไปอยู่ที่บ้านสุวิทย์ที่วัดดาวบอกเออ เดี๋ยวมึงใครก็ได้พาไปวัดดาวหน่อยเราก็ไปวัดดาว
ไปหาที่ safe zone ใหม่
safe zone ใหม่เพราะว่าตรงนี้มันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วตำรวจมันมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวมันก็ต้องมาหาเราอีก
ใช่
เราก็เลยไปวัดดาวก่อนเพราะวัดดาวเขาไม่รู้จักเรา
ใช่
อืม
จะไปจะไปหลบในตู้เสื้อผ้ามันก็ไม่ได้แล้วมัน
ไม่ได้มันมัน
มันซ้ำละ
มันซ้ำตู้เสื้อผ้ามันอยู่หน่อยดิ
อืม
<laughs> เปิดไปก็เจอแล้วไม่รู้ตัวเองก็เข้าไปนั่งทำไม ร้อนก็ร้อนนะในตู้เสื้อผ้ามันร้อนนะเคยเคยเข้าไปนั่งไหม
อืม เอ่อถามว่าเคยอยู่ตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่เคยอยู่อ่ะแต่ว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยถ้าจะอยู่ก็ต้องพูดประโยคคิดตอนนี้อ่ะ
ประโยชน์ว่า
ในนี้มืดจังเลย เคยเคยอ่านเปล่า
<laughs>
เดี๋ยวไปดูเอาเดี๋ยวไปดูเอา
ในนี้มืดจังเลย
เออในนี้มืดจังเลยหลังจากนั้นคุณหนูเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่วัดดาว
วัดดาว
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณหนูหลังจากนั้นชีวิตผจญภัยล่อเล่เหลือเกินเนาะอย่าเพิ่งเล่า อี พี ต่อไปวันนี้ต้องขอขอบคุณถั่งเช่านะครับคอดี้เชนกินแล้วส่งเสริมสุขภาพดีและที่สำคัญเนี่ยจะทำให้สุขภาพ
ได้
เซ็กของคุณเนี่ยดีขึ้นคุณหนูเอาไหม
ดีอยู่แล้ว
เอาดีอยู่แล้วไม่ต้องใช้เนาะ
ดี
อืมเนาะดีอยู่แล้วไม่น่าเข้าใจพวกก่อนนั้นนะมีน้องต้องเจ็ดคนเจอกันกับคุณหนูใน อี พี ต่อไปนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณหนูโอรสนะครับ
ครับครับ
เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เมียเมียคุณเนตรเนี่ยเมียบังเนี่ยก็จะมีน้องสาวคนนึง
อืม
ใช่เราก็แอบมองอยู่นะเราต้องเอาให้ได้อะแต่จะทำยังไงดีวะมันจะจีบเขายังไงวะเนี่ยเจอผู้หญิงนี่ม้วนเลยนะ
อืม อืม
ม้วนเขินเลยนะ อายผู้หญิง